อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในสังคมบ้านเรานะครับก็มีสหกรณ์อิสลามหลากหลายจังหวัดนะครับที่มีสมาชิกอยู่นะมากมายนะครับซึ่งเราก็คงทราบว่าสหกรณ์คือเป็นที่รวมสมาชิกเพื่อที่จะทำภารกิจร่วมในเรื่องของการออมและก็การดำเนินการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทางการเงินนะครับก็มีลักษณะของความเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์ ผม อยากจะชวนเชิญสหกรณ์ทุกสหกรณ์นะครับ เข้ามาร่วมกับโครงการของทิพยตะกาฟุล โปรดักต์ตะกาฟุลสินเชื่อปลอดภัยอันนี้นะเพื่อช่วยเหลือสมาชิกของสหกรณ์อาจจะเกิดสถานการณ์ของสมาชิกบางครั้งบางคราวนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะป่วยไม่สามารถที่จะผ่อนจ่ายในสิ่งที่เป็นหนี้กับสหกรณ์ได้นะครับทางทิพยตะกาฟุลเล็งเห็นถึงปัญหาในในการที่จะทำให้การช่วยเหลือสมาชิกนั้นเกิดเป็นระบบขึ้นมา ด้วยการศึกษาแล้วก็ตรวจสอบสภาพการที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งกับหลายๆสหกรณ์นะครับทิพยตะกาฟุลนะครับจึงออกโปรดักต์อันหนึ่งในการแก้ปัญหา ของไม่คล่องในการชดใช้หนี้ของการที่ทางทิพยตะกาฟุลได้ออกกรมธรรม์ ตะกาฟุลสินเชื่อปลอดภัยขึ้นมานะครับเพื่อเป็นช่องทางในการนะครับไป ช่วยเหลือกับสมาชิก ที่มีนะครับเหตุหรือประสบกับนะการปัญหาทางการเงินอาจจะเสียชีวิตนะครับโดยที่การผ่อนสินเชื่อยังไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเกิดเป็นโรคถึงขั้นไม่สามารถที่จะทำงานได้
ทางศาสนาถือว่าการเป็นหนี้นั้นจะมีผลผูกพันถ้าหากไม่ชำระจะมีผลผูกพัน ไม่เฉพาะในโลกนี้แต่จะมีความผูกพันที่ต้องชดใช้ในวันอาคิเราะห์ด้วยสินเชื่อปลอดภัยอันนี้จึงเป็นทางออกที่ดีเป็นสิ่งที่นะครับ ทางทิพยตะกาฟุลได้ พยายามเข้ามามีส่วนร่วมกับสหกรณ์ในการแก้ปัญหาหนี้ของพวกเราครับ